สวัสดีครับ กับผมนาวาอากาศเอกชัยวัฒน์คงเทียมนายทหารช่างอากาศกองวิการกรมช่างอากาศ จะมาอธิบายและเฉลยแบบฝึกหัดเรื่อง Engine Trend Monitoring ในวันนี้ครับ รวม สิบแปด ข้อครับ เรามาดูข้อที่ หนึ่ง กันครับ ครับ จากโจทย์ครับ ข้อที่ หนึ่ง ข้อใดต่อไปนี้คือประโยชน์ของการทำ Engine Trend Monitoring Monitoring ครับคำตอบก็จะอยู่ที่สไลด์ที่ สิบ และ สิบเอ็ด นะครับ ทางด้านขวามือนะครับหนึ่งนะครับคือทางสไลด์ที่ สิบ ก็คือ หนึ่ง คือ cost reduction นะครับ ก็คือลดค่าใช้จ่าย สอง ครับ enhance safety ครับ ก็คือเพิ่มความปลอดภัยในการบินครับ สาม ครับ เป็น extension requirement ครับ ก็คือใช้ใช้ในการยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์ครับ และ สี่ ครับ increasing aircraft availability ครับ ก็คือความพร้อมปฏิบัติการให้กับอากาศยานครับคำตอบก็คือข้อ D dog ครับผม ครับ ต่อไปข้อ สอง ครับ แนวคิดเกี่ยวกับวัตถุประสงค์ของการทำ Engine Trend Monitoring ครับ ข้อใดต่อไปนี้เป็นความจริงครับคำตอบก็จะอยู่ในสไลด์ที่ ยี่สิบห้า ครับ ก็คือการทำ Engine Trend นี่นะครับ ก็เพื่อที่จะสามารถหาตรวจพบจุด P potential failure นะครับ เสียก่อนที่เครื่องยนต์จะเกิดการชำรุดณจุด F functional failure ครับ ซึ่งคำตอบในข้อนี้ก็คือข้อ B boy ครับ ครับ ต่อไปข้อ สาม ครับ เส้น trend line ครับ หรือ trend graph ถูกพลอตโดย raw parameter ของเครื่องยนต์ครับ ที่บันทึกระหว่างเที่ยวบิน และเปลี่ยนเป็น corrected parameter ที่ปรับเอ่อขอโทษครับ ที่ปรับเข้าสู่วันมาตรฐาน ไอ เอส เอ นะครับ ครับ ในคำตอบก็คือจะดูจากสไลด์ที่ สี่สิบแปด ครับ เป็นขั้นตอนหลักในการทำ Engine Trend ครับ คือการเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับ การสร้างกราฟสมรรถนะครับ และการวิเคราะห์นะครับ ซึ่งคำตอบก็จะอยู่ในข้อ A ครับ ต่อไปข้อ สี่ ครับ มิติพื้นฐาน สาม มิติของมิติวิเคราะห์เนี่ยนะครับ คืออะไรนะครับคำตอบจะอยู่ในข้อหน้าหน้า สามสิบ นะครับ ก็คือมีมวลนะครับ ความยาวและเวลาครับ ยกตัวอย่างที่ velocity นะครับ จะมีหน่วยเป็นฟุต per sec เพราะฉะนั้นมันไม่มีมวลเข้ามาเกี่ยวข้อง m ก็เท่ากับศูนย์ยกกำลังศูนย์ครับ L ก็ยกกำลังหนึ่งและ T ยกกำลังลบหนึ่งทำไมถึง T ยกกำลังลบหนึ่งเพราะว่าที่ส่วน velocity เนี่ยฟุต per sec sec อยู่ด้านล่างนะครับ เลยเป็นยกกำลังลบหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นคำตอบในข้อนี้คือข้อ C ครับ ต่อไปข้อที่ ห้า ครับ เขาถามว่าในการบินเราไม่สามารถวัดแรงขับของเครื่องยนต์ได้นะครับเครื่องซึ่งจะเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ตเทอร์โบแฟนนะครับโดยตรงโดยเกี่ยวกับทฤษฎีมิติวิเคราะห์สำหรับการทำ engine trend นะครับข้อใดถูกต้องนะครับ คำตอบก็อยู่ในสไลด์ที่ สี่สิบสี่ และ สี่สิบห้า นะครับ ก็จะสรุปไว้ตรงที่ขีดเส้นนะครับ ก็คือซึ่งข้อสรุปที่สำคัญก็คือในสภาวะการบินใดๆนะครับ ก็จะมี pressure ที่เท่ากันนะครับ แล้วก็จะมี Mach number ที่เท่ากันนะครับ ก็จะได้ทุกค่าเนี่ยเท่ากับ constant นะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบก็จะอยู่ที่ข้อ D dog ครับผม ครับ ต่อไปเป็น ข้อที่ หก ครับ ครับเขาถามว่าสาเหตุที่เป็นไปได้ของการเสื่อมสภาพของเครื่องยนต์อย่างกระทันหันหรือทันทีทันใดนะครับ คืออะไรนะครับคำตอบอยู่ที่สไลด์ที่ สี่สิบเก้า ครับ การชำรุดก็จะแบ่งได้เป็น สอง แบบนะครับ ก็คือแบบทันทีทันใดและค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ที่โจทย์ก็ถามคือแบบทันทีทันใดเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการชำรุดนะครับ บริเวณที่เกิด air inlet นะครับ อย่างเช่นนะครับบอชนนกหรือ เอฟ โอ ดี นะครับ ซึ่งการเสื่อมสภาพแบบนี้ทันทีทันใดเนี่ยมักจะเกิดแบบรุนแรงนะครับ คำตอบก็จะคือข้อ B boy ครับ ต่อไปครับเป็นข้อที่ เจ็ด แล้วนะครับ อัตราการเสื่อมสภาพของเครื่องยนต์ปกติ จะเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งคำตอบก็อยู่ที่สไลด์ที่ สี่สิบเก้า เช่นกันนะครับ ในข้อที่ สอง คือแบบเสื่อมสภาพแบบค่อยเป็นค่อยไปครับ ตามที่ขีดเส้นใต้คืออัตราการเสื่อมสภาพจะมีค่าเท่าใดโดยที่อัตราการเสื่อมสภาพจะเป็นแบบ non linear เสมอนะครับ ก็จะคือคำตอบก็คือข้อ C ครับผม ครับ ต่อไปข้อที่ แปด นะครับ การกระจายข้อมูลหรือ Y point นะครับ สังเกตได้จากกราฟ เทรนนะครับของเครื่องยนต์ สาเหตุที่เป็นไปได้ของจุด Y point คืออะไรนะครับ ครับคำตอบก็จะมีอยู่ที่อยู่ที่แผ่นที่ ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด และ ห้าสิบเก้า นะครับ ก็คือในเรื่องของ การจดบันทึกค่านะครับในการจดบันทึกค่าที่ error นะครับ สองครับหรือเครื่องวัด error ครับ สาม ก็คือการคำนวณผิดพลาดนะครับ คำตอบก็จะคือในข้อ D dog ครับผม ครับต่อไปข้อ เก้า ครับ Custom Baseline ครับ Upper Control Limit และ Lower Control Limit ครับ สามารถสร้างได้จากหลังที่จาก สิบห้า เที่ยวบินเนี่ยวัตถุประสงค์ของ ยู ซี แอล และ แอล ซี แอล คืออะไรนะครับ ครับ เรามาดูที่หน้า ห้าสิบสี่ ครับ ก็คือในการทำเนี่ยมันก็จะมีเพื่อ ดูว่ามีเส้น upper สูงสุด ค่าต่ำสุด หรือเป็น bandwidth ได้อย่างง่ายครับ ตามตามภาพครับ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือข้อ A ครับผม ต่อไป ข้อ สิบ ครับ Custom Baseline ครับ Upper Control Limit และ Lower Control Limit จำเป็นต้องทำเมื่อใดนะครับ ครับคำตอบอยู่ที่สไลด์ที่ ห้าสิบห้า ครับ ในกรอบสีแดงครับ Custom นะครับหรือ Generic Baseline นะครับ ทุกครั้งที่ต้องทำใหม่ก็คือเครื่องยนต์เนี่ยผ่านการซ่อมใหญ่มาแล้วนะครับหรือการ Overhaul นะครับ หรือตรวจซ่อมชุด Hot Section นะครับ หรือการถอดเปลี่ยนโมดูลต่างๆนะครับ แล้วก็การเปลี่ยนบริภัณฑ์หลักนะครับที่อยู่ใน gas part นะครับ เช่นการถอดเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์ turbine นี่ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นในข้อ สิบ ก็จะคำตอบก็คือข้อ D dog ครับผม ต่อไปข้อ สิบเอ็ด ครับ ความถี่ใดที่ดีที่สุดในการทำ Engine TREND Monitoring นะครับ ครับคำตอบอยู่ที่สไลด์ที่ ห้าสิบห้า ครับ การทำ Engine TREND Monitoring ครับ ควรทำอย่างปกติอย่างสม่ำเสมอทุกเที่ยวบินนะครับ หรือทุกวันหรืออย่างน้อยที่สุด ห้า ชั่วโมงบินนะครับ ครับคำตอบก็จะคือข้อ B boy ครับ ต่อไปข้อ สิบสอง ครับ การเกิดสิ่งผิดปกติใน gas part ของเครื่องยนต์จะได้รับการยืนยันเมื่อใดนะครับ ซึ่งคำตอบอยู่ที่หน้า เจ็ดสิบสอง ครับ กราฟ Engine TREND นะครับที่เกิดสิ่งผิดปกติภายในยอนั้นจะต้องมีพารามิเตอร์บ่งบอกสิ่งผิดปกติอย่างน้อยนะครับสองพารามิเตอร์เสมอครับ ครับคำตอบก็คือข้อ C cat ครับ ต่อไปข้อที่ สิบสาม ครับ ปัญหาส่วนของ Hot Section ของเครื่องยนต์จะระบุได้โดยนะครับ เราก็จะมาดูที่หน้าสไลด์ที่ เจ็ดสิบห้า ครับ จากกราฟนะครับก็จะเห็น เอ็น วัน ลดนะครับ ที โอ ที ขึ้น Flow ขึ้นนะครับ ก็จะตรงกับข้อ A ครับผม ต่อไปเป็นข้อที่ สิบสี่ ครับ เรื่องของคอมเพรสเซอร์ของเครื่องยนต์ที่สกปรกนะครับ สามารถระบุได้โดยนะครับ ซึ่งคำตอบเราก็จะมาดูที่สไลด์ที่ เจ็ดสิบสาม ครับ จะเห็นว่าคอมเพรสเซอร์เนี่ยมีแนวโน้มสูงขึ้นนะครับ ที โอ ที สูงขึ้น Flow สูงขึ้นครับ ก็จะไปตรงในข้อ C cat ครับผม ครับ ต่อไปเป็นข้อ สิบห้า นะครับ Thermocouple ของเครื่องยนต์ที่ไม่ดีนะครับ สามารถระบุได้โดยนะครับ เรามาดูที่สไลด์ที่ หกสิบเก้า นะครับ ก็คือคอมเพรสเซอร์ก็จะเป็นรอบปกตินะครับ Fuel Flow ครับ ก็จะปกติครับ แล้วก็ ที เอ ที ก็จะต่ำลงมาครับ คำคำตอบก็จะเป็นข้อ B boy ครับ ครับต่อไปเป็นข้อ สิบหก ครับ จากการวิเคราะห์การทำ Engine Trend ครับความสำคัญของพารามิเตอร์เครื่องยนต์จะเรียงตามลำดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่างไรบ้างนะครับคำตอบอยู่ในสไลด์ที่ แปดสิบหก ครับ ก็คือ หนึ่ง เลยก็คือ ที โอ ที ที ไอ ที ไอ ที ที หรือ อี ที แล้วแต่เครื่องยนต์จะประเภทนั้นจะกล่าวถึงนะครับ ต่อไปเป็นเรื่องของข้อที่สองครับเป็น อาร์ พี เอ็ม ครับ และ สาม ครับ Fuel Flow ครับ สี่ เป็น Torque ครับ ซึ่งคำตอบก็จะตรงในข้อ C cat ครับผม ครับต่อไปเป็นข้อ สิบเจ็ด ครับ Differential Engine Performance Monitoring ครับ คือการทำ Engine Trend สำหรับ Multi Engine นะครับ คืออะไร ข้อดีของ Differential Engine Performance Monitoring นะครับคำตอบที่ หนึ่ง หน้า หนึ่งร้อยหก ครับ การทำ Differential นะครับ Analysis Engine Performance เนี่ยมีหลักการคือเปรียบเทียบสมรรถนะเครื่องยนต์นะครับ Multi Engine เพื่อเฝ้าติดตามการเบี่ยงเบนของเครื่องยนต์พารามิเตอร์นะครับของแต่ละเครื่องเมื่อเปรียบเทียบกับและอ้างอิงกับยออ้างอิงนะครับ ว่ายังมีเกณฑ์อยู่ในเกณฑ์อยู่หรือไม่นะครับ และการสร้างกราฟเนี่ยก็ไม่ต้องนำข้อมูลนี้มาปรับเข้าสู่มาตรฐานนะครับแล้วก็ตาม pressure altitude นะครับ outside air temperature นะครับที่เปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็การทำ differential monitoring นะครับนี้มีความสะดวกครับได้ผลดีเช่นเดียวกับการทำ ETM ที่แปลงจาก raw parameter เป็น corrected parameter นะครับ ซึ่งคำตอบก็อยู่ในข้อ D dog ครับผมครับต่อไปเป็นข้อ สิบแปด ครับ อะไรคือหลักการของ Engine Trend Monitoring ครับครับเราก็จะมาดูที่สไลด์ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ครับ ในของเครื่องยนต์ลูกสูบนะครับ ก็หลักการการทำของยอลูกสูบครับ ไม่ว่าจะเป็นยอรุ่นใดก็ตามนะครับ ก็คือให้บันทึกข้อมูลในสภาวะการบินที่มีค่า load engine หรือ torque ที่เท่ากันนะครับ หรือให้ใช้สภาวะการบินที่มีค่า engine speed หรือ อาร์ พี เอ็ม ที่เท่ากันนะครับ เมื่อบอบินตรงบินระดับนะครับใน clean configuration ครับ แล้วจึงจดบันทึกค่าพารามิเตอร์นะครับ ครับ ซึ่งคำตอบก็จะตรงในข้อ C cat ครับ ครับ ตามที่ผมได้อธิบายและเฉลยแบบฝึกหัด Engine Trend Monitoring รวม สิบแปด ข้อนั้นนะครับ หากมีท่านผู้ใดมีข้อสงสัยเพิ่มเติม ขออนุญาตเรียนเชิญซักถามครับผม หากไม่มีผู้ใดครับซักถามครับผมขออนุญาตจบการอธิบายและเฉลยแบบฝึกหัดไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขและมีสุขภาพแข็งแรง สวัสดีครับ